คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า นะครับ อยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming นะครับ ก็จะเจอประมงศึกหรือ Fishing War นะครับ ตรงนี้นะครับ เรามีงบอยู่ สองพันห้าร้อย บาทนะ วันนี้ผมมีงบ สองพันห้าร้อย บาทไปที่ห้องจูเนียร์กันครับ ขอเริ่มที่ เจ็ด บาทไปเลยนะ เจ็ด บาทครับ เนี่ย ไอ้โม่งก่อนเลยครับ ไอ้โม่งแปดบาท แหม แปดบาทไม่โดนนะ คาถาครับ เอ้า คาถาโดนเข้าไปแล้วนะ คาถาครับ จะเป็นยังไงครับ ทุบดิรออะไร โอ้โห มาช้าจังเลย สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ไปก่อนแล้วนะตอนนี้ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไอ้โม่งอีกทีครับ โอ้โห ไอ้โม่งนี่มันแน่นอนจริงๆนะ ไอ้โม่งนะ ไอ้โม่ง สองพันเก้านะ จาก สองพันเก้า เหลือเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาดูกัน ได้เท่าไหร่ครับ ปึ๊บ สองพันหกนะ ไป สองพันหก ครับ เอา มาครับ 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 ลูกศรนะ หนึ่งทีนะ ลูกศรอีกสองทีครับ ลุ้นกันไปแล้วครับ รอบนี้ หนึ่งร้อย คูณไปครับ แปดร้อย บาท ตรงนี้นะครับ บวกกันเห็นเห็น บวกกันง่ายๆ บวกกันจัดจะให้เห็นกันไปเลย ตอนนี้ สามพันสองร้อย บาท ก็บวกมา เจ็ดร้อย นะ ก็ยังได้เงินนะครับ เจ็ดร้อย บาทนะครับ วันนี้ต้องพอแล้วนะครับ ไปไปมากกว่านี้ผมก็กลัวว่ามันจะเสี่ยงกันเกินไป เอายิงเลยดีกว่าครับ พูดมาก เออ สามร้อย สามร้อย อ่า สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ วันนี้นะฮะ ได้มา ห้าร้อย เองเหรอ มัน ห้าร้อย เองเหรอ เกิน มัน มันก็โอเคนะ ได้มาเท่านี้ครับ มี มีน้อย มีน้อยเล่นน้อยนะครับ งบน้อยนะครับ ค่อยบรรจงในการเล่นนะ ใช้วิจารณญาณในการเล่นด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ ด้วยยอดที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะครับ ได้มา หกร้อยสามสิบ บาท ก็ถือว่ายังน้อยนิดนึงนะ แต่ก็ยังได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ